สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับที่6นะครับธันวาคมแล้วนะครับวันนี้ฤกษ์งามยามดีเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าฤกษ์สมัยก่อนนะครับเขาเรียกว่าฤกษ์ล้างอาถรรพ์สมัยก่อนเขาก็ถ้าจะปลูกบ้านปลูกเรือนนะครับหรือว่าจะจับจองที่ดินเขาก็จะเอาเขาเรียกว่าน้ำมนต์มาพรมสถานที่นะหรือว่าเอาทรายเสกนะครับหรือว่าเอาทรายเนี่ยไปให้พระเขา เสกนะครับในวันแบบนี้นะแล้วก็เอาไปโปรยที่ดินนะครับประมาณนี้แล้วก็จะเป็นสิริมงคลนะครับแล้วก็บางคนก็ว่าขับไล่สิ่งที่ไม่ดีในสถานที่นั้นออกไปนะครับแต่ถ้ายุคปัจจุบันก็คือการเรียกว่าเหมือนกับ Big Cleaning Day นะล้างบ้านล้างรถล้างอะไรที่ไม่เคยล้างมาก่อนหรือว่าอะไรที่แบบทิ้งไว้นานแล้วนะครับล้างใจครับคือบางคนก็ได้ตัดใจกับใครบางคนก็ได้รวมไปถึงเรื่องของการทำอะไรที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือว่าเกี่ยวกับที่ดินของเรานะครับปลูกต้นไม้อะไรก็ได้นะครับทำอะไรที่เกี่ยวกับบ้านช่องก็จะดีเป็นพิเศษนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ล้างชำระร่างกายบางคนก็รดน้ำมนต์อะไรประมาณนี้นะสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันเขาก็ยังทำกันอยู่นะครับ แล้วก็ผมทำคลิปนี้นะครับไปดูก่อนนะว่า เรื่องของนะครับณัฐอะคาเดมี่นะมาถึง EP 5 แล้วนะก็มาได้ไกลเหมือนกันนะครับก็เรียกว่า คำว่าราหูค้นทรัพย์นะครับมีเพื่อนๆหลายคนเวลาไปดูดวงนะครับแล้วบอกว่านักพยากรณ์หรือหมอดูบอกว่าดวงคุณมีเป็นดวงราหูค้นทรัพย์ยังไงก็จนยังไงก็ทำงานไปแค่ไหนก็หมดตัวนะฮะไม่มีทางร่ำรวยได้นะครับจิตตกเลยนะบางคนจิตตกไป10 ปีนะฮะก็เพิ่งมาเล่าให้ฟังนะครับผมก็เลยจะ มาบอกให้ฟังว่าคำว่าราหูค้นทรัพย์เนี่ยรวยได้รวยได้รวยได้แบบรวยมหาศาลก็ได้นะครับไม่ใช่ไม่มีมีหลายคนด้วยที่ผมรู้จักนะฮะยุคปัจจุบันเขาก็ราหูค้นทรัพย์นะครับแล้วดวงดาวหลายๆอย่างก็เสียด้วยนะครับแต่เขาโคตรขยันเลยแล้วก็เขาเรียกพัฒนาศักยภาพตัวเขาแล้วก็โคตรอดทนเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขอะไรต่างๆนานา ก็อยู่ในคลิปนี้นะครับก็ถึงบอกว่า ดาวราหูค้นทรัพย์มันเป็นอย่างไรมันไม่เรียกว่ามันไม่จนนะครับมันไม่อับจนมันไม่หมดตัวทำได้หมดนะฮะ ก็มีรายละเอียดดังนี้นะครับลองเข้าไปฟังดูเนาะ แล้วก็วันนี้เรื่องของเลขมงคลนะครับมีดังนี้ครับมีเลข3นะครับมีเลข4นะครับมีเลข5นะฮะแล้วก็มีเลข0ครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกวันนี้คือเลข1นะครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกนะครับในวันนี้นะฮะมีดังนี้ครับมีสีม่วงนะครับมีสีเขียวนะครับมีสีเหลืองนะครับแล้วก็มีสีอีกสีหนึ่งคือสีดำนะครับวันนี้สีที่เลี่ยงคือสีแดงนั่นเองนะครับ มันมีคำถามหนึ่งนะครับ คืออาจจะเคยอ่านนะหรือว่าเคยได้ยินที่ไหนมานะครับเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าตัวเรานะครับมีโอกาสได้ย้อนกลับไปในอดีตไปเจอตัวเรานะครับอาจจะเป็นช่วงวัยรุ่นหรือช่วงเด็กก็ได้นะฮะสักช่วงหนึ่งนะ สั้นๆนะครับเราจะพูดเราจะสอนเราจะคุยอะไรนะครับกับตัวเราในอดีตนะเคยได้ยินไหมประมาณนี้นะครับ ผมอ่านแล้วผมก็นึกนะครับนึกไปนึกมา บอกอะไรเนาะทำให้นึกได้อย่างนะ สมัยจะเรียกว่าวัยรุ่นกันนะครับประมาณ10กว่าๆนะฮะ ผมเคยไปดูดวงอยู่ที่หนึ่งนะครับ เป็นคุณลุงคนหนึ่งหรือไม่คุณลุงผมว่าคุณตาเลยนะคุณตาอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็เรียกว่าสมถะนะครับเรียกว่าจนมากเลยแต่ดูดวงคนก็ดูพอสมควรนะแล้วก็สมัยก่อนดูแต่ละครั้งเขาให้เงินให้เองนะครับคือแล้วแต่ว่าจะใส่ซองให้เท่าไหร่ก็ตามแต่กำลังของแต่ละคนนะครับแต่ยุคปัจจุบันก็มีแบบนี้นะ แล้วก็นะครับเขาพยากรณ์ว่าอะไรรู้ไหมฮะ ผมบอกว่าในอนาคตเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยผมจะทำงานนะครับที่อยู่กับผู้คนเยอะเลยนะครับแล้วก็เจอผู้คนมากหน้าหลายตาเยอะเลยนะครับอันนี้คืออยู่ต่างจังหวัดนะ สมัยก่อนผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นสมัยก่อนก็ไม่คิดว่าจะต้องทำอะไรหรอกก็คิดว่าคงจะทำอะไรก็แก๊กๆนะครับไปเรื่อยๆอยู่ในจังหวัดนั่นแหละนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะพอฟังงี้ปุ๊บโอ้โหมั่วละมั่วละคุณตามั่วละในใจนะฮะไม่มีทางผมเป็นคนขี้อายสมัยก่อนผมขี้อายผมไม่ค่อยพูดแล้วก็เงียบกริบเลยนะพอไปไหนกับใครนี่จะเงียบกริบเลยนะแล้วก็ถ้าคือพูดหน้าห้องนี่ก็เงียบกริบเลยครับอายม้วนต้วนนะครับมือไม้พันกันโอ้โหมือแบบเยอะเนี่ยก็มือ 4-5 อันนะครับไม่รู้จะวางไว้ไหนเลยฉะนั้นมั่วฮะก็เลยบอกว่าไม่น่าใช่นะแล้วก็บอกอีกหลายอย่างนะว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆช่วงอายุเท่าไหร่นะครับ20 กว่าจะเป็นยังไง30 กว่าจะเป็นยังไง40 กว่าจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็มาจะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีเงินมีทองก็ช่วงที่บูมสุดๆนะครับในเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะฮะช่วงอายุเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ เว้ยมามันตรงเฉยเลยนะในปัจจุบันนะครับตอนนี้ผมก็40 ปลายๆแล้วนะเพราะฉะนั้น ก็แบบอึ้งนะฮะอึ้งเลยก็ถ้านึกนะอยากจะบอกอะไรก็อยากจะกลับไปบอกตัวเราและให้ไปบอกกับลุงกับคุณตาคนนี้นะว่า โคตรแม่นเลยนะครับแม่นจริงๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมพาเพื่อนไปด้วยในวันนั้นนะครับแล้วก็เพื่อนคนนี้ก็เป็นคนที่แบบเรียนก็ไม่เก่งทำอะไรก็ไม่โอเคอะไรสักอย่างเลยนะเอาจริงๆคือเป็นคนธรรมดาคนนึงนะครับแต่เขาบอกว่าคนเนี้ยอนาคตต่อไปเขาจะเล่นการเมืองนะฮะเล่นการเมืองโอ้โหดูไม่มี power ไม่มีราศีไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะยุคปัจจุบันเขาเล่นการเมืองจริงด้วยนะก็โอเคใหญ่เป็นโตในสายงานเขานะฮะมันแปลกมากเลยแล้วก็มันตรงที่อายุเป๊ะๆหมดเลยนะครับ25 31 32 3 40 40 กว่านะครับจนถึง50นะครับอะไรประมาณนี้เลยนะโอ้โหมันตรงๆเป๊ะๆทุกอย่างเลยยังจดไว้อยู่เลยนะฮะ ก็มาเล่าให้ฟังนะว่าแต่ละคนคิดว่าถ้าเราย้อนกลับไปได้นะเราจะบอกตัวเองนะครับ สักวัยหนึ่งนะฮะตอนเด็กๆเราอยากจะบอกเขาว่าอะไรนะครับก็เขียนมานะครับสนุกๆกันนะโอเคเรามาดูดวง12ราศีครับชาวราศีเมษพฤษภแล้วก็เมถุนครับเริ่มที่เมษนะฮะวันนี้ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะครับร่างกายรวมไปถึงบางคนก็รู้สึกเหนื่อยท้อล้านะครับบางคนอาจจะเป็นเรื่องของเหมือนกับนอนไม่พอก็ได้หรือว่าเหมือนกับว่าใช้ร่างกายเยอะนะครับบางคนนอนทั้งวันมันก็เป็นเหมือนกันนะครับคือไม่ค่อยสบายตัวนะครับฉะนั้นวันนี้ทำอะไรก็ต้องเรียกว่าฟื้นฟูร่างกายจิตใจดีๆนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรที่น่ากังวลในเรื่องอื่นๆนะฮะถ้าเป็นเรื่องของใครที่ทำงานนะครับวันนี้เป็นวันที่ระวังหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆนะครับมีอะไรที่แบบหลงหลงลืมๆแล้วก็เรื่องของการเงินวันนี้ดวงมันเป็นเรื่องหนึ่งการใช้ค่าใช้จ่ายกับการเดินทางนะครับสองครับค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวจะมอบ เรียกว่าข้าวของเครื่องใช้นะครับหรือว่าอะไรก็ตามให้กับคนที่รักนะครับให้กับบุพการีให้กับการทำบุญก็ได้นะฮะแล้วก็อย่างนึงครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับการงานหรือว่าแผนงานแผนการอะไรก็ตามนะฮะวันนี้จริงๆมีความคืบหน้าไปอย่างดีสมมติว่าคุณวางแผนจะทำอะไรก็ตามนะครับก็โอเคแหละมันก็ได้ตามนั้นแต่ว่าอุปสรรคกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆวันนี้คือเรื่องคนพูดไม่เข้าหู กับอีกอย่างหนึ่งคือเราคาดหวังอะไรกับแฟนเราในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้อย่างใจเท่าไหร่นักนะครับจริงๆคนราศีเมษในช่วงขวบเดือนนี้นะครับต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าดาวพระศุกร์คือดาวเกี่ยวเรื่องของความรักของเรานะครับช่วงนี้มันอยู่คู่กับดาวที่หม่นหมองนะครับดาวความรักอยู่ติดกับดาวหม่นหมองมันก็เลยกลายเป็นรู้สึกไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นักนะครับโดยทั่วไปสมัยก่อนถ้ามุมดาวมาแบบนี้นะเขาจะไปโฟกัสเรื่องเงิน เรื่องงานนะครับแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องแฟนมันถึงจะมีความสุขนะฮะแล้วก็ช่วงเนี้ย บางทีมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับที่มันไหลเยอะเป็นพิเศษนะครับมันก็จะทำให้เรากังวลว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับสุดท้ายจะรอดนะให้รู้นะครับเรื่องเงินรอดแน่ๆแล้วก็เรื่องของหน้าที่การงานนะครับช่วงนี้มันมีความผันผวนเยอะฉะนั้นใครที่ทำงานก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับวันนี้ก็คือกรดไหลย้อนกับร้อนในนะครับแล้วก็คนที่อยู่ในวัยสวครับในช่วงวันนี้ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับวันนี้คือปวดหัวเวียนศีรษะนะครับวันนี้แล้วก็เหนื่อยง่ายนะครับมันมีข้อนึงนะคนราศีเมษนะครับในระยะเนี้ยมุมดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องการเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับวันนี้มีคนขัดใจนะครับวันนี้หลักๆเลยผมว่ายังเป็นเรื่องของคนรอบข้างที่ทำให้เราแบบไม่ค่อยสบายกายใจนะครับแต่โดยรวมผมว่าถ้าแกร่งจริงๆนะ เราจะไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องนั้นนะครับแต่ถ้าใครที่แบบคิดเล็กคิดน้อยคิดเยอะช่วงนี้มันจะเครียดนะครับเพราะว่ามันจะมีคนแบบไม่ค่อยได้ดั่งใจนั่นเองนะครับฉะนั้นวันนี้ระวังกายใจแล้วก็โฟกัสเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของการเงินแล้วก็ความรักเบาๆเพลาๆก่อนได้หรือว่าใช้ไว้วานอะไรช่วงนี้ไม่ค่อยจะบันเทิงสักเท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยจะสำเร็จสักเท่าไหร่แล้วก็ช่วงนี้ใครที่มีคู่หรือว่า มีก็เรียกว่าชอบพอใครอยู่นะครับใครที่โสดนะครับวันนี้ยังคุยได้นะหรือใกล้ชิดได้นะครับแต่โดยรวมคนราศีเมษวันนี้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเดินทางระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะไปล่าช้าหรือว่ามีคนทำให้เราหงุดหงิดเพราะว่ามาช้ามาสายนะครับเนาะวันนี้ดูอะไรก็ไม่รู้นะฟังแล้วพยากรณ์แล้วก็ยังรู้สึกว่าวุ่นวุ่นเหมือนกันนะว่าไปนะครับโอเคนะฮะระวังหัวใจเราดีๆแล้วก็ระวังความคิดเรานะครับบางทีอย่าไปถือสาหาความคนบางคนเลยนะโอเคนะครับ โอเคต่อมาชาวราศีพฤษภนะฮะในช่วงวันนี้เนาะคนราศีพฤษภนะครับมีดาวพระจันทร์ตอนนี้นะครับโคจรดาวพระจันทร์นี่เจ้าเรือนภพสหัชชะนะครับโคจรอยู่ในภพมรณะนะฮะแสดงว่าสหัชชะคือเรื่องของรถเรื่องการเดินทางเรื่องของญาติพี่น้องนะครับพอเข้าภพมรณะนะครับมันก็เลยทายนะครับประกบคู่กันเลยนะครับ หนึ่งนะครับระวังญาติพี่น้องคนรู้จักป่วยไข้ไม่สบายในช่วงวันสองวันนี้นะครับหนึ่งที่สองนะครับช่วงนี้อารมณ์ของการน้อยใจ มันมีเรื่องของการน้อยใจหรือบางทีอาจจะไม่ค่อยรู้สึกดีอะไรหรือข่าวอะไรบางอย่างนะครับฉะนั้นวันนี้พยายามระมัดระวังเรื่องของข่าวสารอะไรที่เข้ามาให้เรารับรู้นะครับในช่วงนี้ก็อย่าไปซีเรียสมากนะแต่ว่ามันจะมีคนทำให้แบบบั่นทอนหัวใจนะครับแล้วส่วนใหญ่คนบั่นทอนไม่ใช่ใครเลยมันจะเป็นมักจะเป็นคนใกล้ตัวนะครับฉะนั้นวันนี้ก็อย่าถือสาความคนใกล้ตัวแล้วก็พยายามรุ่มอร่วยรวมถึงพูดเรื่องสบายๆแล้วก็ให้อภัยกันเยอะๆนะฮะเนี่ยมันก็คือทางแก้ที่แบบตรงๆง่ายสุดเลยนะแล้วก็อีกอย่างครับในช่วงนี้มุมดาวการเงินดีนะครับการหมุนเงินการซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรก็ตามก็ยังจะมีข่าวดีๆแล้วกันนะจะว่าไปนะแต่ทั้งนี้ครับต้องบอกว่าช่วงเดือนนี้ คนราศีพฤษภโดยรวมแล้วนะครับการเงินมันไหลออกเยอะฉะนั้นการซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรก็ต้องระมัดระวังจังหวะดีๆบางทีอาจจะถูกหลอกถูกโกงหรือบางทีอาจจะตัดสินใจบางอย่างไวไปเลยนะครับก็เรียกว่าอย่าเสี่ยงทำอะไรก็ safe นะครับเรื่องของเงินทองแล้วก็การวางแผนส่วนตัวไว้ด้วยเพราะว่าอาจจะมีอะไรที่เสี่ยงนะครับหรือว่า <coughs> อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็เบรกไว้ก่อนก็ดีนะครับวันนี้การเดินทางมีอุปสรรคนะต้องบอกก่อนว่ามีอุปสรรคอาจจะรถเสียหรือว่ารถไม่ค่อยหรือว่าการเดินทางรถติดนะครับบางทีอาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบไม่ค่อยสบายกายใจบนท้องถนนนะฮะหรือว่าญาติพี่น้องป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็ห่วงนะฮะฉะนั้นก็ช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องให้เสียเงินแล้วก็เรื่องให้ แบบกังวลใจนะครับค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องนะเดี๋ยวมันก็แก้ได้นะครับไม่ใช่เจออะไรก็ไม่ดีทุกอย่างนะฮะก็มีดีนะฮะ คือมันแกร่งขึ้นนะครับมันเจอปัญหาเยอะแล้วมันรับมือได้ง่ายขึ้นไวขึ้น ปัญหาเก่าๆที่เคยค้างคานะครับมันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มันจะแก้ปัญหาได้แล้วก็มีคนช่วยเหลือนะข้อดีคือทั้งหลายทั้งปวงมันจะมีคนให้เป็นที่ปรึกษาหรือคนช่วยเหลือนะครับหรือว่าเราอาจจะเป็นช่วยเหลือตัวเองในการ คิดอะไรได้หรือไม่รู้แล้วก็ปลงได้ง่ายๆนะครับช่วงนี้จริงๆคนเป็นช่วงที่ปลงอะไรได้ง่ายมีความสุขง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยสมัยก่อน คุณยังคิดอะไรแล้วทุกข์นานกว่านี้นะครับเรียกว่าแบบเยี่ยมเก่งขึ้นนะแล้วก็เรื่องความรักนะครับในช่วงวันนี้ดาวความรักตึงหนึ่งต้องระวัง แฟนป่วยไข้ไม่สบายนะครับหรือมีเรื่องแบบ หึงหวงนะครับอะไรก็ตามนะแล้วก็ข้อ2ครับในช่วงนี้แฟนเขาจะมีกิจกรรมอะไรเยอะทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะฮะบางคนอาจจะยุ่งๆกับเพื่อนฝูงหรือว่าภารกิจส่วนตัวอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นวันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ที่คุยกับแฟนและอย่าคาดหวังว่าแฟนต้องมีเวลาให้อะไรเงี้ยนะครับจริงๆไม่ได้คาดหวังมานานละคนละซีพฤษภปรงได้ง่ายเข้าใจอะไรได้ง่ายนะฮะ แล้วก็ ในช่วงนี้สุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังครับคือเรื่องของอาการกรดไหลย้อนนะครับกับปวดแสบปวดร้อนท้องไม่ย่อยแล้วก็คนที่อยู่ในวัยสวนะครับวันนี้ยังเป็นเรื่องของ เวียนศีรษะอยู่นะครับกับอีกอย่างคือปวดขาปวดเข่านะฮะโอเคเนาะ ต่อมาชาวราศีเมถุนนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีเนี้ยมันเป็นราศีที่ดาวประจำตัวคือดาวพระพุธนะครับและตอนนี้ดาวประจำตัวอ่อนแรงหมดพลังเหลือเกินช่วงนี้คุณจะรู้สึกได้ว่า1เบื่อเซ็งง่ายข้อ2เหงาง่ายข้อ3รู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีใครนะครับข้อ4ครับรู้สึกว่าอะไรมันก็ยากไปหมดเลยนะครับเรื่องง่ายๆมันก็ยากเรื่องที่เราคาดหวังอยู่ดีมันโอ้โหมันเหมือนก็ ไขว่คว้าหาดาวที่มันไกลขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้นะครับอย่าท้อนะมันเป็นแค่ระยะสั้นๆกันนั่นเองนะฮะสั้นๆแค่ไหนผมว่าก็ประมาณสักปลายเดือนนะครับเดี๋ยวเลยคริสต์มาสไปก็ดีขึ้นนะครับบางคนบอกอีกนานเลยไม่นานนะครับดวงมงคลเนี่ยเจอดาวใหญ่ๆเจอเป็น 2-3 ปีนะครับดวงอารมณ์แบบนี้นะฮะแต่ว่าเราก็ประมาณหลังคริสต์มาสก็เริ่มที่จะอารมณ์ฟื้นตัวดีขึ้นเพราะว่าช่วงนี้พยายามทำอะไรที่เรามีความสุขนะทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เรามีความกำลังกายและกำลังใจที่ดีขึ้นนะครับเนี่ยพยายามหากิจกรรมที่ทำให้ปั๊มตัวเองขึ้นมาให้ไวนะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะมีเรื่องอะไรที่มันให้ท้อล้าแล้วก็เบื่อแล้วก็เซ็งอยู่เป็นระยะระยะนะครับแต่ถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าเนี่ยเราแก้ปัญหาล่วงหน้านะครับอะไรที่คุณมีความสุขคุณไปทำหรือคุณอยากเรียนอะไรที่เป็นคอร์สสั้นๆทำแล้วมันจะได้ฆ่าเวลาเหมือนกันนะโอเคก็ทำไปได้ความรู้ด้วยแล้วก็ช่วงนี้เรามาระวังคนเรื่องการติดต่อสื่อสารต่างๆนานานะครับคนเข้าใจผิดแล้วก็บางครั้งอาจจะคุยแล้วไม่ค่อย รู้เรื่องนะครับตกลงนัดหมายแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับบางทีนัดไม่ตรงกันอะไรเงี้ยนะฉะนั้นวันนี้ จะมีปัญหาเรื่องการติดต่อสื่อสารแล้วก็เรื่องของเพื่อนฝูงทุกคนรอบข้างนะครับที่เข้าใจเราไม่ถูกนะครับหรือว่าเข้าใจเราผิดก็ได้นะครับแล้วก็มีความห่วงกับผู้ใหญ่บางท่านที่เรา รู้สึกรักและเคารพนะครับท่านจะอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือมีเหตุอะไรที่ทำให้ท่านไม่ค่อยสบายกายใจก็ได้นะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของความรักนะฮะใครที่ทั้งโสดทั้งไม่โสดนะครับความรักวันนี้กลับดีนะการพูดคุยวันนี้เหมาะกับการอยู่กับแฟนเหมาะกับการคุยกับคนที่เรารักนะครับหรือว่าอยู่กับคนที่เราใกล้ชิดที่สุดบางทีอาจจะเป็นเพื่อนสนิทก็ได้นะครับวันนี้พยายามอยู่ตัวคนเดียวนะครับเขาเรียกอยู่กับตัวคนเดียวเนี่ยอยู่คนเดียวระวังความคิดนะฮะอยู่กับมิตรหรือเพื่อนฝูงระวังปากนะครับเดี๋ยวมันทะเลาะกันแล้วก็ต่อมาเรื่องสุขภาพร่างกายในวันนี้เรื่องไมเกรนนะครับกับเรื่องของการเจ็บคอหรือร้อนในนะครับเจ็บคอเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวครับ วันนี้เรื่องของ โรคกระเพาะอย่างแรกนะครับแล้วก็เรื่องของปวดก้นกบหรือยอกหลังประมาณนี้นะผมว่าหลังหรือก้นกบอาจจะมีปัญหาได้นะครับก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันเนาะมาดูบทสรุปบ้างนะครับในช่วงนี้คนราศีเมษนะครับวันนี้หนึ่งระวังการเดินทางนะครับมีคนมาล่าช้าหรือว่าการนัดหมายมีปัญหามีคน ตกลงอะไรกับเราแล้วไม่ทำตามที่พูดนะครับฉะนั้นเราก็ต้องระวังอารมณ์เลยวันนี้ปากคนทำให้เราหงุดหงิดนะฮะแล้วก็แต่ว่าการแก้ปัญหาต่างๆนานานะครับแก้ได้นะครับเดี๋ยวมันก็แก้ได้แหละแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของ เสน่ห์คนราศีเมษนะครับวันนี้เสื้อผ้าสีสันสดใสครับแต่งหน้าวันนี้ออกสดใสได้เลยนะครับใครสายมูนะครับช่วงนี้พกหรือว่าจะเป็นเครื่องรางนะครับที่เก่าๆโบราณโบราณอะไรก็ได้ที่มันเก่าๆโบราณโบราณนะครับแล้วก็ต่อมาคนที่เกิดในราศีพฤษภนะฮะ ในช่วงวันนี้นะครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางระยะสั้นนะครับหรือว่าไปไหนมาไหนมันมีคนเลื่อนนัดผิดนัดต้องระมัดระวังอย่างแรกเลยครับอย่างที่2คือมีเรียกร้อนในนะครับป่วยไข้ไม่สบายเกี่ยวกับเรื่องปากและฟันนะครับข้อ3นะครับวันนี้คุยเจรจาเลยต้องชัดเจนนะครับต้องชัดเจนอะไรง่ายๆทำไปก่อนอะไรยากๆเอาไว้ที่หลังนะครับเพราะว่าวันนี้ดวงมันยังไม่ค่อยสว่างสดใสดาวประจำตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรที่มันคาดหวังใหญ่ๆมันจะยากขึ้นกว่าเดิมหรือมันก็ยังไม่สำเร็จนะครับฉะนั้นช่วงนี้อะไรง่ายๆหรือปัญหาอะไรง่ายๆทำไปก่อนนะครับเสน่ห์คนราศี พฤษภนะครับนี่แต่งตัวเรียบๆง่ายๆสีมงคลก็ได้แต่ว่าขอความเรียบๆง่ายๆแต่งหน้าอะไรที่แบบอ่อนๆดูสบายๆดูซอฟต์ๆนั่นเองนะครับต่อมาชาวราศี เมถุนนะครับในช่วงวันนี้เสน่ห์คนราศีเมถุนวันนี้เสื้อผ้านะครับเรียกว่าสีที่เป็นทูโทน2สีนะครับแล้วก็แต่งหน้าวันนี้แต่งหน้าเข้มๆได้ครับส่วนใครสายมูนะครับพกเข้าของเครื่องใช้ที่มัน เขาเรียกว่าเป็นมันวาวนะครับหรือว่าทำจากเงินทำจากเหล็กทำจากอะไรพวกนี้ที่มันสะท้อนแสงได้นะครับจะดีเป็นพิเศษนะครับ โอเคครบถ้วนแล้วนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับก็ฟังมากันได้ทุกๆวันนะครับวันนี้ใครที่หยุดนะครับก็พักผ่อนนะครับอีกวันหนึ่งนะส่วนใครที่ทำงานนะครับก็มีความมีกำลังใจดีๆนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งนะที่ บางคนเขาหยุดแล้วก็พักผ่อนกันแล้วเราต้องเห็นคนที่เขาหยุดแล้วพักผ่อนนะครับบางทีเขาก็เดินกันเป็นคู่กระนุ้งกระนิ้งเราก็อยู่นั่งที่หน้างานนะครับ ก็นับเงินอย่างเดียวพอแล้วกันแต่ช่วงนี้ก็ขอให้เงินทองดีๆแล้วกันนะครับโอเคฟังคลิปนี้กลางคืน นอนหลับสบายนอนหลับฝันดีนะครับส่วนถ้าใครที่ฟังคลิปนี้ช่วงวันจันทร์นะครับก็แน่นอนว่านี่ทำอะไรที่ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเดินทางปลอดภัยไปไหนก็ประสบความสำเร็จนะครับอะไรยากๆขอให้ง่ายนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ระวังเรื่องของเงินทองดีๆไหลออกเป็นน้ำเลยนะทั้ง3ราศีนี่แหละนะครับไม่รู้แหละทำอะไรก็เดี๋ยวควักเดี๋ยวควักเดี๋ยวควักคิดว่ามันจะจ่ายแค่นี้มันกลายเป็นจ่ายขนาดนี้ตลอดเวลานะครับ เดือนนี้เจอนะครับเป็นระยะระยะนะครับยังดีที่แก้ปัญหาได้นะครับทั้ง3ราศีเก่งในเรื่องการแก้ปัญหาโอเคเดี๋ยวมา ชมกันในวันพรุ่งนี้ต่อนะครับ โอเคสวัสดีครับ